ได้ท่านอาจารย์แสวงอยู่ศูนย์ ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนมาช่วยครับ ครับครับผม ครับ เป็นหนึ่งใน ฐาน ไปจับมือกับทางมหาลัยแม่โจ้ลูกดูอะไรนะครับ ครับ อาจจะเป็นแบรนด์ของทางเทศบาลเลยยังเลยครับกำลังมาทดลองอยู่ ครับ ครับ
มันเป็นการปลูกผักที่ต้องใช้เขาเรียกว่าทุนสูง เพราะว่าต้องถ้าเราทำในฟาร์มใหญ่นะที่ทำเป็นท่อนะของเขาเลยนะครับ แล้วก็ที่จริงนะบ้านตรงเนี้ยก็กะจะทำเป็นร้านขายของแต่เขาไม่เห็นความตั้งใจของพวกเราว่า เราจะทำนะครับ ซึ่งเขาก็เลยให้ที่ตรงเนี้ยให้เราลองทำดูซิว่าจะได้ไหมเราก็ตั้งใจทำกันจริง ๆ นะครับ หน้าที่เลยครับ นะครับ ผมคิดว่าเทศบาลเมืองแม่โจ้เนี่ย น่าจะเป็นที่แรกและที่เดียวในเขตเทศบาลภาคเหนือ ที่ให้คนพิการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในส่วนขององค์กรในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ผมขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกนะครับ ที่มีวิสัยทัศน์นะครับ ให้ ของการทำวอฟเฟิลอันนี้คือเป็นผู้อบรมจริง ๆ เลยนะครับ เป็นผู้อบรมครับ แล้วก็มีทั้ง
ที่ไปอบรมกับเรามาแล้วเอามาใช้ทั้งเรื่องของน้ำสมุนไพรทั้งเรื่องของการทำขนม อุปกรณ์ก็มอบให้เขาไปเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานมี5ฐาน เมื่อกี้ครัวย่องล้านนาอันนี้เป็นขนม ครับแล้วก็จะมีครบ5ฐาน
สู่พื้นที่นะครับ แปลงเกษตรสาธิต นะครับ บริการคนพิการเทศบาลเมืองแม่โจ้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายนพดลสถานนะครับ เป็นประธานศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเทศบาลเมืองแม่โจ้นะครับ เป็นผู้พิการทางด้านสายตานะครับ ก็โครงการที่เราได้ไปเรียนนะครับ5ฐานนะครับ เรื่องของการทำการเกษตร เรื่องของการทำเรื่องของ งานหัตถกรรมนะครับ และอื่นๆนะครับ และ ผู้พิการนะครับทั้งเขามี5รุ่นเนาะผู้พิการตัวแทนเกิดขึ้น แล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้พิการในชุมชนพอดีก็เลยเกิดมาเป็นแปลงเกษตรก่อน ยังไม่ได้เป็นศูนย์บริการนะครับ เกิดเป็นแปลงเกษตรที่ท่านได้เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่ท่านได้ผ่านมา เพราะว่า ชีวิตของคนในชุมชนครับ สิ่งแรกสิ่งที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือเรื่องของอาหารมาจากปากท้อง นะครับสองสิ่งที่ต่อจากปากท้องก็คือจะทำยังไงถึงจะมีอาหารก็คือเรื่องของการเกษตร นะครับสามมีการเกษตรมีเรื่องของปากท้องแล้ว มันต่อถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับ มันต่อถึงวัฒน
ครับ มีอย่างอื่นอยู่อ่ะ ครับ นะครับ อันนี้คนพิการทุกสมาชิกทั้งหมดแล้วก็ท่านผู้ว่าก็ลงนามแต่งตั้ง ตามไปของทมครับ